ควัน สวัสดีครับพี่น้อง มาครับมากินข้าวแลงนำกัน ผิงไฟอยู่กับบ่าววีครับผมมื้อนี้ บรรยากาศข้างกองไฟคือเก่าครับ ท่งไร่ท่งนาครับ เมื่อวานบ่ได้ขึ้นไลฟ์เลยครับ ขอเวลาสัก 20 นาทีครับพี่น้อง มาครับ ย่างไก่ย่างไก่ มีพาข้าวมานำนี่ครับมื้อนี้ มีหมกปลาซิวครับ มีอูปลาซิว ตำปลาซิวกับแจ่วครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง The Peep Family ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเด้อ มาครับ กินไก่ย่าง แล้วก็หมกปลาซิวนำกันครับ แซ่บๆ ลมหนาวครับ ขอบพระคุณมากครับ 6 ล้านดวงใจครับ พี่น้อง 6 คนนะครับ เข้ามาให้กำลังใจบ่าววี เข้ามาแล้วก็กดไลค์นำเลยนะครับเด้อ กดไลค์ให้นำเนี่ยครับผม มาครับนี่ มี อูปลาซิวด้วยครับมี ก้อยปลาซิวครับพี่น้อง ใส่กับผักหลายแนวเลยครับ มีผักกระเดานำนะบ้านเฮาช่วงนี้ ผักกระเดาออกครับ มาครับก้อยปลาซิวกับผักกระเดาพี่น้อง แซ่บๆ ฝากกดไลค์นำเนี่ยนะครับเด้อไผเข้ามาแล้วก็ได้ เป็นกำลังใจให้กับบ่าววีนำเนี่ยครับผม พอได้มี กำลังใจในการ มาคุยกับพี่กับน้องคุยจัก20 นาทีครับพอได้คุยหลาย ขอบพระคุณมากครับ12 ล้านดวงใจครับพี่น้องนะโตลมหนาวครับ ลมหนาวมื้อนี้ก็ถือว่าบ่หนาวแห้งครับสักประมาณ20 21 องศาครับ ผู้มารุ่นน่ะสิบ่เห็นครับ ก้อยปลาซิวใส่กับผักกระเดาครับ มีอูปลาซิวนำครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาจักหน่อยครับแก้หนาว แซ่บๆครับผม มาครับขอบพระคุณมากครับ คุณนิก นิดวิฟแฟมิลี่ครับผม เขาไม่ครับหนึ่งใหม่ๆนะครับเนี่ย พี่แฟร์สวัสดีครับผม <coughs> ขอบพระคุณมากครับ9 ล้านดวงใจ4ไลค์ นะครับบรรยากาศอยู่หิม ทุ่งนาครับ มาครับได้หยังกินแน่นอน กินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ ขอเวลาไม่เยอะนะครับ20 นาทีพอ แซ่บๆครับพี่น้อง อูปลาซิวครับ สะเดางามครับผม บรรยากาศตรงไร่ตรงนา ปิ้งไก่ครับบ่ฮ้อนปานใด อุ่นไปนำกินไปนำครับ ตอนแรกว่าจะจี้เขาจี้ครับบ่ทันครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆซะก่อนนะครับเนาะมื้ออื่นยังว่ากัน อืม ถั่วพูงามครับจากสวน ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ3 ล้านดวงใจ5ไลค์ ครับไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างบ้านๆครับ หอมครับหอมหอม กินไปนำอุ่นไปนำครับจั่งอุ่น ไผบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อครับเด้อ อืม แม่ทองสวัสดีครับผม มาครับกินข้าวแลงนำกัน ก้อยปลาซิวครับมื้อนี้กับอูปลาซิว ขอบคุณแม่ทองหลายๆเด้อครับให้กำลังใจคู่มื้อเลยครับ อืม พี่แฟร์กินข้าวยังครับ <coughs> แม่นครับแซ่บครับแม่ท่องแซ่บหลายครับมื้อนี้ <laughs> ของดีเลยครับ อากาศก็บ่หนาวแรงส่ำมื้อนั้นมื้อนี้ถือว่า อุ่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยครับ อืม แซ่บๆครับผม สะเดามันครับ ขอบพระคุณมากครับแม่ทอง ขอบพระคุณหลายๆครับมาแซ่บๆนำกันครับ ปีใหม่ลูกค้าหลายนะครับเนาะให้ลูกค้าหลายๆเด้อครับปีใหม่นี้ ให้มีเงินใช้บ่ขาดมือครับร่ำๆรวยๆรวยเท่าใดก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นไปครับแม่ทอง สาธุครับ จะไม่เห็นอยากเห็นคนบ้านเราเขาเจ้าแบบเป็นผู้นำทางด้านการเงินรวยๆนำเพิ่นนะครับ แซ่บๆครับพี่แฟร์มาครับผม โซนเหนือน่าจะหนาวมากนะครับพี่แฟร์นะ อีก 7 นาทีก็ลงไลฟ์แล้วครับ บ่ขึ้นหลายครับ เกรงใจเพิ่น เอาพอม่วนๆ นะครับเนาะ กินข้าวแลงนำกัน พอได้คุยกันครับ คุณสุชาติ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ สาธุครับแม่ทอง คือกันครับ ให้แม่ทองได้สมดังปรารถนาหมายคือกันครับ ทุกอย่างกะ เห็นทุกคนมีความสุข มีเงินมีทอง อ้ายน้องบ้านเฮามีอยู่มีกินกะดีใจทุกคนครับผม อาชีพพ่อค้าคือผม ก็ลูกค้าเหนียวแน่นให้ไปเด้อครับ ขอบพระคุณมากครับพี่แฟร์ที่ส่งหัวใจบวกๆ มาให้นะครับนะ ไปเที่ยวไหนครับปีใหม่พี่แฟร์ มีโปรแกรมหรือยังครับนี่ พี่น้องหายแล้วครับ เหลืออยู่ผู้หนึ่ง พาข้าวตั้งต่ำบนนะครับเนาะ มันต้องตั้งสูงๆครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับแม่ทองยังอยู่นำกันครับผม เดี๋ยวก็ได้เวลาลงไลฟ์แล้วครับ อีกจะค่ำกันครับ <laughs> ได้เวลาสิอำลาพาจากพี่จากน้องแล้วเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งไลค์เบิ่งแชร์ เข้ามากด เข้ามาเบิ่งบ่าววีแล้วก็กดไลค์ให้บ่าววีนะครับเด้อขอให้ทุกคนที่มาวันนี้ ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทอง เที่ยวปีใหม่ ทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ พี่น้องพ้อกัน ไลฟ์หน้าครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาเป็นกำลังใจผม ขอบพระคุณหลายๆครับร่ำร่ำรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับนอนหลับฝันดีครับ